ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้นำหญิงยอดเยี่ยม เรียกได้ว่าสวยและเก่งมากจริงๆ สำหรับนักแสดงมากฝีมือและความสามารถที่เต็มเปี่ยม อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์โดยเธอได้โพสต์ภาพขณะถือโล่รางวัลที่สุดภูมิใจ ฉีกรอยยิ้มโชว์ด้วยความยินดี หลังได้รับรางวัล นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในละครโทรทัศน์ Best Female Lead in a TV Program จากเวที Content Asia Awards 2022 โดยในโพสต์ดังกล่าวเธอได้เผยข้อความไว้ว่า ขอบคุณสำหรับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในละครโทรทัศน์ Best Female Lead in a TV Program จากเวที Content Asia Awards 2022 นะคะ เป็นเกียรติกับใบมาก ๆ พร้อมขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเธอได้รับบทงามในสร้อยสบันงา รวมถึงขอบคุณทีมงานอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่เธอได้แชร์โพสต์ไป ด้านคนบันเทิงและแฟนๆ ร่วมแสดงความยินดีกับใบเฟิร์นเป็นจำนวนมาก